นี่คืออุปกรณ์สำหรับเรียนรู้การควบคุมซีเควนซ์ในบท PLC คือ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นการควบคุมซีเควนซ์คืออะไร อันดับแรกสำหรับบทนี้ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการควบคุมซีเควนซ์ที่อยู่รอบๆตัวเรากันเถอะว่ามันคืออะไร การควบคุมซีเควนซ์อาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยชินหูเราเท่าไหร่นัก แต่ว่าความจริงแล้วซีเควนซ์ถูกนำมาใช้ง่ายและแพร่หลาย ดิฉันคิดว่าทุกคนคงต้องเคยสังเกตสัมผัสการควบคุมซีเควนซ์ในชีวิตประจำวันอย่างน้อยๆ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น เครื่องซักผ้า และเครื่องขายตั๋วต่างๆ เป็นต้น เรียกการทำให้เครื่องจักรเคลื่อนที่ไปตามลำดับที่กำหนดเอาไว้นี้ว่าการควบคุมซีเควนซ์ ถ้าอย่างนั้นเรามาอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องล้างรถ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับการควบคุมซีเควนซ์อย่างเป็นรูปธรรมให้มากขึ้นกันเถอะ ใส่เหรียญแล้วกดปุ่มสตาร์ท อันดับแรกน้ำฉีดออกมา ล้างคราบน้ำด้วยน้ำยาล้าง ล้างด้วยแปรงขัด ล้างด้วยน้ำอีกรอบ เช็ดน้ำให้แห้ง ถือเป็นการเสร็จสิ้นการล้างรถ อย่างที่เราเห็นคือ สามารถทำซ้ำไปซ้ำมา หลายๆ ครั้ง เหมือนๆกัน กี่ครั้งก็ได้ นอกเหนือจากเครื่องล้างรถแล้ว ยังมีอีกหลายประเภทงานที่ซีเควนซ์ถูกนำไปใช้ เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมแบบอัตโนมัติ เครื่องจักรต่างๆ ที่ใช้ในงาน เช่น เครื่องจักรแปรรูปและผลิตอาหาร เครื่องจำหน่ายตั๋ว และเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ถูกนำมาใช้ในการควบคุมแบบอัตโนมัติ อย่างที่ได้ยกตัวอย่างให้เบื้องต้น ที่จริงแล้ว การควบคุมซีเควนซ์มีอยู่ใกล้ตัวเรา และกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ